ชีวิตจะไปทางไหน จะมีชีวิตที่เป็นไปด้วยความไม่รู้ความจริง แล้วก็ต้องเกิดตายเกิดตาย อย่างไม่มีที่สิ้นสุด หรือจะฟังพระธรรมเพื่อเข้าใจสิ่งที่กำลังปรากฏขณะนี้ ว่าเป็นเพียงสิ่งที่เกิดดับตามเหตุตามปัจจัย และอบรมปัญญาต่อไป แม้จะอีกยาวนาน จนถึงการรู้แจ้ง สิ่งที่ไม่เกิดดับ คือพระนิพพาน และพ้นจากความไม่รู้ รวมทั้งกิเลสทั้งปวงในที่สุด จากการสนทนาเรื่องปฏิบัติธรรมที่มสภ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
เกิดมาแล้วมีแต่ไป ตลอดไม่มีการหยุดเลยนะคะ แม้แต่สภาพที่เกิดแล้วก็ยังไป คือไปแล้วไม่กลับมาอีกเลย เพราะฉะนั้นฟังธรรมะเนี่ยค่ะ ก็ต้องรู้จุดประสงค์ว่าฟังทำไม ถ้าไม่รู้จุดประสงค์นะคะ จะถึงจุดประสงค์ไหม พูดกันแต่ว่านิพพาน แต่ว่าอยากไปนิพพาน ก็คือไม่รู้ว่านิพพานไม่ใช่ไปด้วยความอยาก แต่ว่านิพพานคืออะไรก่อน แต่ว่าเวลานี้นะคะ นิพพานไม่ได้ปรากฏ เพราะฉะนั้นแต่สิ่งที่กำลังปรากฏนี่แหละ จะนำไปสู่จุดประสงค์ที่ต้องการ แต่ต้องรู้จุดประสงค์จริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นแต่ละคำที่ฟังเนี่ยค่ะ จะนำไปสู่สิ่งที่ทุกคน ที่มีปัญญาแล้วนะคะ เห็นว่าประเสริฐสุด แต่เป็นทางไกลสุดที่จะไกลได้ เพราะเหตุว่าสิ่งที่กำลังปรากฏ แม้เดี๋ยวนี้ปรากฏก็ยังไม่รู้ เพราะฉะนั้นที่สำคัญที่สุดนะคะ ที่ทุกคนน่าจะคิดว่าชีวิตจะไปไหน เกิดมาแล้วมีทางไปมากมายหลายทาง แต่ทางที่ประเสริฐคือทางที่รู้จุดประสงค์ว่าเกิดมาแล้วต้องตาย ไม่ตายไม่ได้ ตายแล้วก็ยังต้องเกิดอีก ก็ไม่เกิดก็ไม่ได้ ก็เป็นอย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นจะไปอย่างนี้หรือ เหมือนที่เคยไปมาแล้ว หรือว่ามีทางหนึ่งนะคะ ซึ่งประเสริฐกว่าทางที่ เกิดมาแล้วก็ต้องไป แล้วก็ตายแล้วก็ต้องเกิด เกิดแล้วก็ต้องไป ไม่รู้จบ แต่ว่าสภาพธรรมะอย่างนี้แหละ ควรหรือที่จะให้เป็นต่อไป เกิดมาแล้วไม่น้อยชาติเลยนะคะ แล้วก็เป็นอย่างนี้ทุกชาติ แล้วก็ต่อไปก็จะต้องเกิดอีก แล้วเป็นอย่างนี้อีก จะให้ชีวิตเป็นไปอย่างนี้หรือ ถ้าไม่คิดเลยนะคะก็เป็นไป แล้วก็ไม่รู้ว่าคืออะไรแล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนแล้วก็ไม่รู้ว่าทางอื่นที่จะไปเนี่ยมีที่ดีกว่านี้ไหมที่ไม่ต้องเกิดแล้วเกิดเล่าแล้วก็ตายไปตายไปก็คือว่าไม่มีอะไรเหลือเลยนะคะแต่ตามความจริงซึ่งทุกคนไม่รู้คือแม้เดี๋ยวนี้ก็ไม่เหลือ สิ่งที่ดับไม่กลับมาอีกเลยตายแล้วจะกลับมาเป็นคนนี้อีกก็ไม่ได้แต่นั่นคือการสิ้นสุดของหนึ่งชาติที่ต้องเป็นคนนี้แต่เป็นคนนี้ได้ไม่นานแล้วไปไหนใครรู้บ้างคะ ไม่มีใครรู้เลยนะคะถ้าทำดีไปไหนไปดี ถ้าทำไม่ดีก็ไปไม่ดีก็เท่านี้เองแต่ก็ต้องไปอยู่นั่นเองเพราะฉะนั้นที่จะหยุดไม่ต้องไปอีกสิ้นสุดการเดินทางนะคะก็คือต้องรู้ว่าทำไมถึงเกิดในแต่ละภพแต่ละชาติเกิดแล้วทำไม ไม่หยุดนิ่งเลยต้องเปลี่ยนไปทุกขณะโดยไม่รู้เลยว่ากำลังเปลี่ยนอยู่เพราะฉะนั้นก็จะเป็นอย่างนี้ด้วยความไม่รู้เพราะฉะนั้นทางหนึ่งนะคะซึ่งมีผู้ที่ตรัสรู้ว่าเป็นทางที่จะเข้าใจให้ถูกต้องว่าไม่มีเรา เพราะตราบใดที่มีเราไปไหนก็ยังเป็นเรา อยู่บนสวรรค์เกิดแล้วก็เป็นเราอยู่ในนรกเกิดแล้วก็เป็นเราเพราะฉะนั้นความจริงไม่มีเราแต่เป็นธรรมะทั้งหมดคือทางที่รู้ความจริงซึ่งจะไปสู่ความเข้าใจถูกในสิ่งที่มีซึ่งไม่เคยเข้าใจมาก่อนในสังสารวัฏไม่ต้องไปคิดเรื่องนิพพาน ใช่ไหมคะเพราะไม่รู้จักแต่เดี๋ยวนี้มีสิ่งที่กำลังปรากฏแล้วไม่รู้ และก็สามารถที่จะรู้ได้เท่านี้ค่ะจะไปทางรู้หรือจะไปทางไม่รู้ เป็นขั้นต้นจริงๆนะคะเพราะการที่จะเห็นว่าชีวิตมีการเกิดดับ ไม่กลับมาอีกไม่ใช่ของใคร บังคับบัญชาไม่ได้ก็ได้แค่คิดทั้งๆที่ความจริงเป็นอย่างนั้นแต่ความที่ยังไม่ได้รู้ความจริงทีละเล็กทีละน้อยก็ไม่สามารถที่จะรู้ว่าคำนั้นเป็นคำจริงซึ่งเปลี่ยนแปลงไม่ได้เลยต้องเป็นอย่างนี้เต็มใจที่จะเป็นอย่างนี้อยู่ต่อไป หรือว่ามีทางที่จะเข้าใจสิ่งที่มีนะคะ โดยรู้ความจริงว่าไม่มีเราเลยแต่เป็นธรรมะทั้งหมดแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆถ้าไม่มีความเข้าใจถูกต้องก็ไม่สามารถที่จะพ้นจากการเกิดดับได้ ฟังดูไม่น่าไปใช่ไหมคะ น่าไปไหมคะ
ในขณะที่เข้าใจก็น่าไปครับ แต่ว่าเวลาที่สนุกสนานเพลิดเพลินก็ไม่ได้รู้สึกอย่างนั้น ณ ขณะที่กำลังสนุกสนานเพลิดเพลินครับ
ถ้าคิดอย่างนี้ก็ยังไม่ชัดเจนนะคะแต่ถ้าคิดว่า ขณะนี้ไม่รู้ แต่มีทางที่จะไปสู่ความรู้ไม่ต้องคิดเรื่องอื่นเลยว่าทางไหนนะคะแต่ว่าจากไม่รู้อะไรเลยแล้วก็สามารถจะรู้ความจริงของเดี๋ยวนี้ได้เนี่ยน่าจะไปทางนั้นใช่ไหม
น่าไปครับ
เพราะว่าการรู้ความจริงรู้ได้แน่นอนแต่ยาก แต่ถ้าจริงดีกว่าไหมที่จะรู้ ไม่ใช่ยากก็ปล่อยไปยากนักชาตินี้เอาไว้ชาติหน้าก็แล้วกันค่อยไปรู้ความจริงก็ไม่ถูกต้องใช่ไหมคะแต่ต้องเป็นผู้ที่มั่นคงจริงๆว่าขณะนี้ไม่รู้และก็มีทางรู้แค่นี้ค่ะยังไม่ถึงนิพพานแต่ว่าสามารถที่จะเข้าใจว่าเห็นประโยชน์หรือยังในการที่ได้ฟังคำจริงและก็รู้ความจริง และความจริงคืออะไรคะ
ความจริงก็คือมีธรรมะที่เกิดขึ้นเป็นแต่ละประเภทแต่ละประเภทครับท่านอาจารย์
ค่ะ ความจริงก็คือไม่มีเรา เป็นยังไงคะ จะรู้ไหมว่าเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เรา แล้วก็ไม่มีเราด้วยมีแต่สิ่งที่ปรากฏแต่ละหนึ่งเปลี่ยนไม่ได้และแต่ละหนึ่งเนี่ยจะเป็นเราได้ยังไง ถ้าไม่มีตาไม่มีหูไม่มีจมูกไม่มีอะไรเลย จะเป็นเราได้ไหม ก็ไม่ได้แต่ขณะเห็นเนี่ย เกิดแล้ว ไม่ใช่เรากว่าจะรู้ว่าทั้งหมดที่เคยเป็นเราเนี่ยความถูกต้องที่แท้จริงคือไม่มีเรามีแต่สิ่งซึ่งเกิดแล้วเป็นอย่างนั้นแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่งเพราะไม่รู้ความจริงว่าไม่ได้ทำให้เกิดเลยแต่มีปัจจัยจึงเกิดแม้เดี๋ยวนี้ ทำอะไรก็ไม่ได้ไม่มีใครจะไปทำนอกจากเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย ค่อยๆสบายใจขึ้นไหม รู้สึกจะรับรองเร็วนะคะแต่ก็ยังคงไม่สบายใจเพราะยังไม่รู้จนกว่าเข้าใจแล้วนะคะจะยินดีจะเบิกบานจะอาจหาญที่จะรู้ว่าความจริงต้องเป็นความจริงเมื่อไม่ใช่เราแล้วยังหลงว่าเป็นเราเนี่ยถูกไหมดีไหมเพราะเป็นเราและต้องการทุกอย่างเพื่อเรา แต่ว่าถ้าเป็นธรรมะยังคงต้องการเพราะว่าเป็นธรรมะที่เกิดขึ้นต้องการแต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปแล้วก็กลับมาอีกเลยไม่ได้จะเป็นเราได้อย่างไร เพราะฉะนั้นถ้ารู้ว่าเราไม่รู้ความจริงเลยนะคะว่าเป็นธรรมะทั้งหมดควรรู้เท่านั้นนะคะก็จะทำให้ค่อยๆเห็นประโยชน์ขึ้นว่า ถ้าใครสามารถที่จะให้ความไม่รู้ที่เคยไม่รู้มานานเนี่ยค่อยๆลดน้อยลงจนกระทั่งเป็นความรู้ที่ถูกต้องในสิ่งที่กำลังมี จะเห็นว่าอะไรเป็นประโยชน์ก็ต้องรู้ว่ารู้ดีกว่าด้วยเหตุนี้นะคะการฟังทุกครั้งจุดมุ่งหมายก็คือว่าเพื่อให้รู้ความจริงของสิ่งที่กำลังปรากฏ จนกว่าจะรู้ว่าสิ่งนั้นถ้าไม่เกิดไม่มีและไม่มีใครไปทำให้เกิดได้ด้วยแต่ต้องมีปัจจัยที่ทำให้เกิดขึ้น จะตามใจที่พอใจหรือไม่พอใจก็เลือกไม่ได้ทั้งหมดแล้วก็ไม่มีเลย เพราะฉะนั้นจึงไม่มีเราแน่นอน